มื้อนี้เฮามาเบิ่งแม่ใหญ่จอมศรี เพิ่นนอนแล้ว เพิ่นบ่สนใจผู้ใด หมู่ไทบ้านก็นั่งแตกสวดสวดอยู่ เพิ่นก็นอนโกนสวดสวดอยู่ เป็นคนที่ว่าอยากนอนหม่องใดก็นอนหม่องหั้น อิหยังก็บ่สนใจ ฟ้าฮ้องฟ้าฮำก็บ่สนใจ เพิ่นก็สินอนอย่างเดียว เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักนอนก็นอนได้คือเพิ่น ก็มานอนแข่งกันโลดเด้อ เพิ่นว่านอนเอาโล นอนเอาโล เอาโลเอาถ้วยมาแข่งกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดมักนอนก็มานอนแข่งกันกับแม่ใหญ่จอมศรี เพิ่นนอนเว็นดอกดา นอนแล้วก็โกนสวดสวดอยู่นี่ล่ะครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ เอาไว้จังซี่เนาะ มันเจ็บ ข้อยก็ย้านข้อยเจ็บคือกัน ดูหลายข้อยก็เจ็บ